พลจิตอาสาพระราชทานร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจของกองพันฐานราบที่สี่กรมฐานราบที่สิบเจ็ดนะครับที่ให้ความสำคัญและปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องในการบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเพิ่มปริมาณโลหิตสำรองให้แก่โรงพยาบาลเชียงคำอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับหลังจากได้รับการประสานจากทางโรงพยาบาลว่า เกิดวิกฤตการณ์ขาดแคลนโลหิตทุกหมู่เลือดนะครับเพราะว่ามีผู้ออกมาบริจาคโลหิตน้อยลงส่งผลกระทบต่อการรักษาผู้ป่วย ทางกองพันฐานราบที่สี่กรมฐานราบที่สิบเจ็ดจึงได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลเชียงคำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาปัญหาขาดแคลนโลหิตสำรองแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังความเป็นจิตอาสาแก่กำลังพล ให้มีจิตสาธารณะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ